เดี๋ยวเราจะมาลอง kick down กันว่าจากศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมหนุ่ยการตลาดวันละตอนในช่วงที่เป็นการตลาดวันละคันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ นิสสัน ลีฟ เนาะ รถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนน่าจะได้ยินชื่อมานานมาก แต่หลายคนอาจเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว นิสสัน ลีฟ จริงๆ วันนี้ใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ จะพามาทำความรู้จักกัน เริ่มจากข้างในก่อนครับ ตอนนี้เราดับรถอยู่นะ ฉะนั้นตัวรถก็จะไม่มีอะไรใช้งานได้ วิธีการสตาร์ทรถง่ายมากครับ เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าปกติทุกๆคัน เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกก่อนนะ เหยียบเบรกอันนี้ นะครับ เหยียบเบรกเสร็จปุ๊บ ถัดมาคือกดปุ่มเปิดนะครับ กดปุ่มเปิด เบรกเปิดปุ๊บ แอนิเมชันติด อ่า เป็นไงครับ ก็จะมีแอนิเมชันเล่นนะ มีเข็มดีดขึ้นมาให้รู้ว่าเปิดแล้วนะครับ พอจังหวะสตาร์ทรถเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่ครับ ระบบก็จะโชว์ภาพหน้าจอนะว่าตอนนี้วิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งรถยนต์คันนี้เนี่ย กิโลเมตรที่วิ่งได้ใช้คำว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ชาร์จเต็มตอนเช้าที่ผมดูมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆนะครับ นี่คือความจุนะตอนนี้ก่อนนะครับ ถัดจากนั้นครับสิ่งที่เราจะดูต่อคือระบบภายในเนาะ ตัวพวงมาลัยครับ ถือว่าทำมาค่อนข้างโอเคเลย เป็นหนังแล้วก็เย็บด้วยให้ความรู้สึกค่อนข้างผมว่าดีนะนะครับ พวงมาลัยทรงแบบนี้ก็เริ่มชินจาก เอ็ม จี อี พี แล้วนะครับ นี่มีรอยเย็บแบบนี้นี่บอกถึงงานมือนะครับ ตัวปุ่ม control อะไรได้บ้าง หลักๆก็ control ตัว display ข้างหน้านี้ ถ้าเกิดเนี่ยครับ ปุ่มตรงนี้ไว้ control display นี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ control เรื่องของ cruise control ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลัง เช่นถ้าเกิดผมกดลงนะครับ เห็นว่าตัวปุ่มลงเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับตัวนี้ เห็นไหมมันมีปุ่มเล็กๆข้างๆเนี่ยนะ กดลงเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มเปลี่ยน แสดงจำนวนแบตเตอรี่ที่เห็นจำหกกิโลวัตต์ คือตอนนี้มันเปิดสำหรับการชาร์จแบบหกกิโลวัตต์ ถ้าเกิดผมกดโอเค จะเป็นการดูในรายละเอียดข้างในว่าจะให้มันทำงานด้วยชาร์จแบบไหนได้บ้าง หกกิโลวัตต์ สามกิโลวัตต์ หรือแบบ Quick Charge ห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็ต้องมาเปิดตรงนี้ก่อน ให้รถมันพร้อมรับไฟที่จะเข้ามาให้ได้ก่อน ถัดจากนั้นครับ อ่า เรามาดูอะไรได้อีกบ้าง เรามาดูถัดมาคือ อันนี้อุณหภูมิของแบตเตอรี่มีบอกให้รู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิแบตอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ร้อนแต่ก็ไม่ได้เย็นแบบหนาวจัดนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น capacity แบต ก็จะบอกให้รู้ว่าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตตอนนี้จุได้จริงๆเท่าไหร่ สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าแบตเริ่มเสื่อมหรือยัง ก็เห็นว่าตอนนี้แบตยังค่อนข้างเต็มร้อยอยู่นะครับ ถัดมาผมกดปุ่มนี้ไปด้านขวา นะ ตัวหน้าจอข้างบนก็จะเปลี่ยนไปนะ ลองดูนะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะบอกว่า iPod is not connected ทำไมยังขึ้นว่า iPod เพราะว่ารถยนต์ Nissan Leaf เนี่ยค่อนข้างเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆ ก็อาจจะยังไม่ได้รับการอัปเดตมากนะ ก็ยังอิงจาก iPod เป็นหลักในการเชื่อมต่อเพลงเนาะนะครับ มีอะไรอีก ไม่มีและมีแค่ iPod อย่างเดียว ถัดมาครับเป็นรูปใบไม้ก็จะบอกให้รู้ว่าอัตราการกินแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ average ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรอยู่ ซึ่งตัวนี้ก็จะผันแปรกับน้ำหนักเท้าของเราว่าเราเหยียบมันเนี่ยไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถัดมามันก็จะแสดงผลให้ดูว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการ consume แบตเตอรี่เราเป็นยังไง ฉันจะเห็นว่าผมก็จะอาจจะเหยียบแรงนิดนึง มันก็เลยกิน consume ไปเต็ม max เลยอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ แต่ถ้าเกิดเฉลี่ยกับช่วงอื่นก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ต่อ ร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า ถัดมาไม่มีแล้ว part นี้มี สอง ส่วนกดไปด้านข้างครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็น average driving นะ ก็จะเก็บค่าต่างๆเนี่ยเหมือนอัตราคล้ายๆการ consume น้ำมันเนี่ยแหละนะครับ ผมวิ่งเฉลี่ยต่อกิโลเมตร เอ่อ ต่อชั่วโมงอยู่ที่กี่กิโลเมตรก็ว่าไปนะครับ มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าคอยบอกแจ้งเตือนให้รู้เวลาจะชนคันหน้าก็จะมีตัวเบรกช่วยชะลอให้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เบรกค่อนข้างนิ่มอยู่นะครับ กดลงมาอีก อันนี้ยังไม่มีอะไรตอนนี้เรายังไม่วิ่งนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ อันนี้เป็น Drive Computing เอ่อ คอมพิวเตอร์เหมือนกันบันทึกข้อมูลการขับของแต่ละคนไปนะครับ กดขวาถัดมาอีกเป็นการ setting ค่าต่างๆของรถเนาะ ตัวนี้เซตด้วยพวงมาลัยเป็นหลัก ไม่ได้เซตที่หน้าจอเหมือนกับรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ ก็มีตั้งแต่ อี เอส พี setting อ่ะ เวลาจะเซตกดตรงนี้นะ กันถนนลื่น อ่ะ กันการลื่นนะครับ Driver Assistance มีอะไรบ้าง ก็มี Emergency Brake มีช่วยเอ่อสัญญาณแจ้งเตือนเวลาจะจอดนะครับ มีก็เรียกว่ามีในสิ่งที่มันควรจะต้องมีในระดับหนึ่ง มี e-pedal ด้วย e-pedal คืออะไร e-pedal เนี่ยคือระบบที่ทำให้เราขับด้วยเท้าเดียวได้ตามแบบรถไฟฟ้าโดยมาตรฐานนะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยปกติแล้วถ้าเราไม่เหยียบคันเร่ง มันจะชะลอความเร็วจนถึงขั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่บางคนรู้สึกว่าไม่ถนัดก็ปิดโหมด e-pedal ได้ ก็คือปล่อยให้รถมันไหลไปเรื่อยๆ แบบฉบับของรถ ไอซ์ หรือรถน้ำมันแบบเดิมนะครับ ถัดมา คอม Customize Display เนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นรายละเอียดยิบย่อยละ Vehicle Setting นะ ก็จะปรับแบบไหนยังไงก็ว่าไปนะครับ จริงๆมีรายละเอียดให้ปรับได้ประมาณนึง แต่ดูเหมือนเยอะแต่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะนะครับ มีรอบ maintenance นะ ว่าจะปรับยางจะต้องปรับยังไงก็แล้วแต่เราจะเซตตั้งค่าเอาไว้ แล้วถึงเวลามันก็จะแจ้งเตือนเราให้นะครับ มีตั้งนาฬิกา มีตั้ง unit หรือเซตไปเป็นแบบ factory reset ได้เลยนะครับ เหมือนรีเซ็ตมือถือใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดที่ปรับได้ในรถยนต์ไฟฟ้า Nissan Leaf คันนี้ครับ ก็คืออยู่ที่หน้าจอตัวนี้แหละ ฉันจะเห็นว่าลูกเล่นไม่ได้มีอะไรให้ปรับเยอะ ด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้า Nissan Leaf เนี่ยออกมาค่อนข้างนานแล้วเนาะ ฉะนั้นถ้าเอาฟีเจอร์วันนั้นมาเทียบกับวันนี้เนี่ย ก็จะถือว่าค่อนข้างไม่ได้ทันสมัยเท่าไหร่ ไม่ได้ up to date เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่อยากให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเรื่องของ ระบบ หน้าจอเนาะยังเป็นระบบเก่าอยู่นะคุณเห็นไหมยังมีช่องใส่ ซี ดี นะซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้ใครยังใช้ ซี ดี บ้างระบบต่อเริ่มต้นด้วย iPod นะไม่รู้ว่าวันนี้ยังมีขายอยู่ไหม iPod แต่ก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงผ่านบลูทูธได้หรือเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ในการเชื่อมต่อฟังเพลงได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ ใช้ว่าไม่ไม่ได้ทันสมัยเท่าไหร่ในวันนี้เนาะไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว อ่าส่วนที่รู้สึกว่าสะดวกสบายดีก็เป็นเรื่องของการปรับแอร์ ปรับด้วยปุ่มได้เลยอยากได้เย็นก็ปรับ เพิ่มขึ้นอยากได้ร้อนก็ปรับเย็นน้อยลงก็ปรับลงอุณหภูมิปรับตรงนี้ถือว่าปรับมือค่อนข้างง่ายเพราะรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นวันนี้ครับปรับจากหน้าจอเป็นหลักแล้วบางรุ่นเนี้ยหน้าจอเล็กอย่างเช่นเนี่ย ora good cat เนี้ยกดปรับก็เลยไม่ค่อยสะดวก Tesla ก็ปรับจากหน้าจอทั้งหมดทั้งทิศทางแอร์ด้วยก็เรียกว่าปรับไม่สะดวกเลยถ้าขับรถไปปรับไปเนี่ยบอกเลยว่าทำเองไม่ได้แต่นี้ปรับมือได้ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ง่ายความเก๋อย่างหนึ่งอ่ะ มีระบบ heat อุ่นเบาะด้วยนะด้วยความที่ญี่ปุ่นเป็นเมืองหนาวเขาก็เลยออกแบบมีระบบ heat ให้กดแล้วร้อนจริงนะเป็นฮีเตอร์นะหรืออุ่นที่เบาะก็ได้เบาะคนขับกับเบาะคนนั่งข้างๆก็เลือกได้ว่าเราอยากจะอุ่นเบาะในระดับไหนนะครับมีตัวเสียบแบบนี้ นะช่องชาร์จนะก็แล้วแต่จะใช้ไฟยังไงนะครับ มีรูตรงนี้รูตรงนี้น่าจะเป็นสำหรับไว้แบบวางมือถืออะถ้ามีมือถือมาก็เอามือถือเข้ามาวางไว้ตรงนี้ได้อะขอยืมมือถือข้างหลังหน่อยอ่ะมือถือนี่ก็ได้ นะก็ทำให้เราข้อดีคืออะไรผมว่าข้อดีคือเราก็ไม่เสียสมาธินะเวลาขับรถเพราะเราจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าจอนะครับ ความแปลกอย่างหนึ่งอ่ะมีโหมด Eco เนาะซึ่งไม่ไม่พูดถึงละกันเนาะว่ามันจะประหยัดกว่าปกตินิดนึงเราสามารถปรับเปิดปิด e-pedal mode ตรงนี้ได้ด้วยนะเราแค่กดปึ๊ก e-pedal mode หายกดอีกทีนึง e-pedal mode มาพอรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาเรายกเท้าออกเนี่ยรถจะไม่ได้วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะไม่เหมือนรถน้ำมันรถจะค่อยๆชะลอความเร็วจนหยุดไปที่ศูนย์ฉะนั้นการใช้เบรกก็จะน้อยลง แต่บางคนขับรถไฟฟ้าครั้งแรกก็จะไม่ชินกะลำบากบางคนบอกว่าขับรถไฟฟ้าแล้วเวียนหัวใช่เพราะว่าคุณยังไม่คุ้นชินกับโหมดนี้แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะขับแบบรถน้ำมันแบบเดิมคือปล่อยคันเร่งรถก็ยังไหลต่อไปเรื่อยๆก็เอาโหมด e-pedal ออกมันก็จะปรับให้มีความคล้ายกับการขับรถน้ำมันแบบเดิมอยู่ระดับหนึ่งแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่า คุณลองใช้ e-pedal mode สัก สองสาม วันเนี่ยคุณจะเริ่มชินแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตสะดวกสบายขึ้นมากเวลาจอดรถติดคุณไม่ต้องมานั่งเหยียบเบรกค้างไว้เพราะรถจะหยุดอยู่กับที่เองนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเกียร์นิดนึงนะครับเกียร์ของรถญี่ปุ่นเนี่ยรถไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยมีความไม่ค่อยเหมือนรถยุโรปเท่าไหร่เนาะเกียร์เขาเนี่ยปกติรถยุโรปอย่าง Volvo สามารถเลื่อนขึ้นลงได้เลยแต่เนี่ยถ้าเราดูจากรูปทรงนะครับ เราจะต้องโยกไปทางทางขวาก่อน โยกไปทางขวาแล้วดันขึ้นคือถอยหลังโยกไปทางขวาแล้วดันลงคือเป็น เกียร์ขับเคลื่อนนะครับแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ในที่เป็นเกียร์ P อยู่เนี่ยถ้าเกิดผมเลื่อนกลับมาแบบนี้ปุ๊บ อ่าแล้วถ้าผมกดขึ้นเสร็จจะเป็นเกียร์ R แบบนี้เห็นไหมครับนี่เป็นเกียร์ R และสัญลักษณ์ไฟติดตรงตัว R ให้เห็นเนาะ พอเป็นเกียร์ R ครับ ตัว display ก็จะเปลี่ยนจากฟังเพลงก็จะเป็นภาพกล้องหลังกับกล้องรอบทิศทางรอบคันเนาะเออข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวภาพค่อนข้างชัด แล้วก็การประกอบภาพแบบ ทรี ดี ค่อนข้างโอเค ภาพเนี่ยเป็นเรียลไทม์ไม่มีกระตุกนะครับ บางรุ่นมีกระตุกนะ ภาพไม่เรียลไทม์นะ แต่ข้อเสียคือหน้าจอที่เล็กมากนี่ เล็กแค่นี้เห็นไหม เล็กมาก เล็กกว่ามือถือบางรุ่นอีกอ่ะขอยืมมือถือตัวนี้หน่อยนะ เทียบกับอันนี้ครับ เห็นไหม หน้าจอเนี่ย iPhone เนี่ย อันนี้ สิบสาม Max Pro ใช่ไหมอ่ะ สิบสาม Max เนี่ยครับ เอ้ย สิบสาม Pro เนี่ย เห็นไหมหน้าจอ iPhone สิบสาม ยังใหญ่กว่า ฉะนั้นก็เวลาใช้งานจริงเนี่ยยาก ผมต้องเอาหน้าเพ่งเข้าไปแบบอย่างเงี้ย ถึงจะเห็นชัดเนี่ยนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้แบบเหมาะใช้งานเพราะว่าหน้าจอมันเล็กเนาะ ถ้าเกิดมันไม่มีปุ่มเป็นเต็มหน้าจอแบบนี้ผมว่าการใช้งานจริงจะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราจะขับเนาะเราก็กดเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ พอเราดึงลงมาแล้วก็ดึงเข้ามาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ D แล้ว เริ่มพร้อมขับแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองขับรถใช้งานดูกันว่าใช้งานจริงเป็นยังไง